สวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาติด decal ให้กับเจ้าตัว Iron Man Mark ห้าสิบ กันนะครับตัวนี้มี decal มาให้แล้วนะครับมีวิธีการติดนะครับมีวิธีการติดอยู่ในคู่มือนั่นเองนะครับในคู่มือนะครับ นี่อ่ะก็จะมีวิธีการติด decal อยู่ที่หน้า ยี่สิบ นะครับทุกคนนี่เปิดดูได้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของการติด decal ของเจ้าตัว Mark ห้าสิบ ตัวนี้ครับถ้าใครมี Mark Softer ก็ ใช้ Mark Softer ก็ได้นะครับเพราะว่า ในส่วนของ decal นะครับบางจุดนะครับมันจะต้องลงร่องนะครับแล้วมันก็จะแนบไปกับตัวของเจ้า Iron Man นั่นเองนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับถ้าเราไม่มีตัว Softer นะครับมันจะไม่ลงแบบนี้นะครับ นี่เพราะว่า decal มันจะใหญ่กว่าตรงร่องที่ใส่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว Softer ช่วยด้วยนะครับอันดับแรกถ้าใครมีตัว Mark Setter ก็ทา Mark Setter ก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วย Mark Softer นะครับมันจะช่วยให้ decal ของเรานั้นแนบสนิทไปกับตัวนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่ ถ้า Mark ห้าสิบ ตัวนี้นะครับแนะนำให้ติด decal นะครับเพราะว่า ตัว decal ของเขาที่ให้มาเนี่ยมันจะสะท้อน backlight แบบนี้เนาะแล้วเราเอามาติดที่ตัวนะครับมันก็จะได้สะท้อน backlight แบบนี้เลยนะครับนี่ไม่ได้ปิดไฟนะอ่ะมันก็จะสะท้อน backlight นะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ อ่ามันก็จะสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ ช่วงแขนนะครับตรงแขน อันนี้ติดไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ติดข้างหลังกับอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปติดทั้งตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรนะครับที่คีบนะครับแล้วก็ cotton bud หนึ่งอันนะครับแล้วก็ถ้วยใส่ ตัวนี้น้ำเปล่านั่นเองนะครับผมใส่สำลีเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติด ฝั่งนี้กันนะครับ ตรงเกาะอะไหล่นะครับ มันติดเฉยๆนะ ตัวนี้ ยิ่งต้องทา softer เลยนะครับเพราะว่า มันจะไม่ลงร่องเอานั่นเองนะครับผม ผมไม่มีตัว setter นะผมใช้แต่ softer นะครับเพราะว่า ก็อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสั่งตัว setter นะ setter ก็คือยังไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่า decal มันไม่ ส่วนใหญ่มันก็ มันมีกาวอยู่แล้วนะครับมันก็อยู่อยู่แล้วนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของตัว softer ให้มัน decal มันแนบกับตัวโมเดลให้มันสนิทขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการติด decal ของตัว Mark ห้าสิบ นะครับไม่ยุ่งยากนะครับแต่เราจะต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะครับผมในส่วนของการติด decal นั่นเองนะครับ พอติดแล้วก็สวยใช้ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับตัว Mark ห้าสิบ ของค่าย Emodel นะครับทุกคนมันก็จะสะท้อน backlight นั่นเองนะครับนี่ถ้าเกิดเราเอาไปยืนนะแล้วก็เราก็เอาไฟ backlight ส่องนะครับมันก็จะ สะท้อนแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาวิธีการติด decal มาให้ทุกคนได้ดูกันละ คลิปนี้ก็เอาวิธีการติด decal มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอ่ายังไงก็อย่าลืมไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีกับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ